โอมึงโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาลูกอ๊อดนะครับ ระหว่างทางแม่ก็เก็บผักกูดนะครับ ส่วนผมได้นี่เลยครับ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเหลือดอและเราก็เดินทางมาถึงเป้าหมายนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ คือทำร่องน้ำเพื่อให้น้ำไหลผ่านง่าย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะกั้นไว้ให้น้ำมันแห้งนะครับ เพื่อที่จะหาลูกอ๊อดง่ายๆครับ ทุกคนครับ ลูกอ๊อดภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเบอร์ขะ ซึ่งเป็นของกินหายากและเป็นที่นิยมสำหรับที่นี่มากๆครับกั้นน้ำเสร็จแล้วเราต้องเอาน้ำที่ขังไว้ออกนะครับ ส่วนคนนี้คือพี่สาวจากช่องมดเสาลุยกินแซบนะครับ มีใครรู้จักบ้างครับ พอเอาน้ำออกเสร็จหมดแล้วเราต้องเริ่มภารกิจหากันต่อนะครับ ซึ่งวิธีการหาต้องบอกว่ายากมากๆเหมือนกันกว่าจะได้มานะครับ แต่ถ้ารู้วิธีการหาก็อาจจะหาง่ายนะครับ และนี่ครับก็คือหน้าตาลูกอ๊อดป่าที่เราตามหานะครับ ทุกคน มีใครเคยกินหรือเป็นของโปรดของใครคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ พอได้เยอะตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อเพื่อทำเมนูมื้อเที่ยงในวันนี้ครับ ซึ่งเมนูมื้อเที่ยงในวันนี้นะครับ เชฟก็คือคุณแม่ของเราครับ ส่วนพี่สาวนะครับก็ไปล้างปลาช่อนนะครับ เพื่อจะมาย่างนะครับ นอกจากหมกของป่าแล้วนะครับ ยังมีปลาแห้งที่เราเตรียมมาจากบ้านด้วยนะครับ ทุกคน ผ่านไปสักพักนะครับ เราก็ได้เมนูหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ มีใครอยากกินกับเราไหมครับ หน้าตาเมนูอาจจะไม่น่าทานสำหรับหลาย ๆ คน แต่อยากจะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมกินแล้วรู้สึกอร่อยและมีความสุขมากๆครับ พอทานข้าวเสร็จนะครับ พี่สาวก็มาเล่นกับใบนี้เลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าใบอะไรนะครับ และเราก็เดินทางต่อนะครับ เพื่อมาเก็บของป่าที่สุดท้ายก็คือหยวกกล้วยครับทุกคน ต้นนี้ใหญ่มากๆ ซึ่งต้องบอกว่าสามารถทานได้หลาย ๆ บ้าน แต่ว่าในเมื่อเราตัดต้นกล้วยแล้วเราต้องเอาไปให้หมดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฝากคนอื่นด้วย คุณแม่ก็ดูมีความสุขมากๆ และแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าคนดูจะมีความสุขกับการได้ดูคลิปจากช่องผมนะครับ คราวหน้าผมจะพาไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ